เก่งครับสาวนี่ คุบ นี่ เอาบ้าง ได้หลายแล้ว นี่แหละจิลี่นี่คุบเอาคุบเอา สุดยอดเลย โอ้คุบอีกแล้วโอ้ยดอกนี้มือไวเลย สบายทุกคนพบกับสอง Tonoetchannel วันนี้เราสิมาการจีรีดเนาะ นี่ สร้างกุลสตรีกำลังการจีรีดอยู่ สบายดีสาวซื้อหยังสาว ซื้อสาวซื้อหยัง
ฟ้า
ฟ้า ผู้คุบเก่งครับสาวนี่ เด็กตัวละ
สาม
นี่จิรีดโซโล่เดี๋ยวบ้าง นี่ อันนี้เนาะจิรีดเนาะ โว้วมานแฮะโว้ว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 โอ้ยนี่ได้แล้วได้แล้ว นี่นี่ เข้าไป ครบอีกแล้วครบอีกแล้ว โอ้ดีแล้วโอ้มาเนี่ย นี่อุ้ย ต้องงี้ดิ คุบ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  คุบคุบนี่ คุบเอ้าคือหลายเถอะวะ ตาดีเถอะวะ คุบ นี่ เอาบ้าง ได้หลายแล้ว โอ้คุบเอาคุบเอาเลยลาค่ะพี่น้อง โซนนี้จริตออกหลายครั้งเลยโซนนี้ เขามาเรามาตะเวนเนาะ ยังมีคนมาการหลายเลยหลายเนาะ ตอนนี้คนกำลังมากำลังไหลมาการ เอาเต็มทุกบ่เต็มบ่นี่
เต็ม
เอาเต็มนี้เหรอ
อืม
มั่นใจว่าเต็ม ขี้โม้ดี โอ้จินี่เป็นตัวบักใหญ่พี่น้องเลย เนี่ยตัวใหญ่ๆ ตัวพีดีงามขนาดเลย คุบเก่งฮะผู้สาวฟ้านี่คุบเอาคุบเอา สุดยอด โอ้ดีดี
ถ้าบ่แม่นจะเฟืองคุบบ่ได้มันน่ะ มันเข้าเพลง
โอ้หลายขนาดพี่น้อง เห็นบ่จิลีดนี่นี่จิลีดนี่นี่ ไอ้ละจิลีดเห็นบ่นี่ นี่แหละจิลีดนะ จินี่แหละจิลีดโอ้ยบ่ได้ซ้ำ <laughs> บ่ได้ ไวขนาดที่น้อง แป๊บเดียวโซดูโซดู พี่น้อง ว้าวมาแป๊บเดียวเลยปกลาย ดูดู โอ้เก็บเอาเก็บเอาเลย โอ้ดีดี โอ้ดีดีดีโอ้นี่ดิ เข้าหูละโอ้ยมีมือเดียวเนาะ สองตัววะ เป็นเข้าหูแล้วตัวนั้น จิเลจะหลายอยู่หูนะพี่น้องนะ มันจะอยู่หูเนาะเวลาอากาศ หนาวมันจะบออกเนาะสลายมาก็ออกอากาศร้อนกลางคืน ออกมาหากินแล้วก็เวลาลมเนาะ ลมแห้งบ่หนาวมันจะบออกมาเลย ถ้าเมื่อไหร่อากาศสีร้อนๆนิดนึงมันจะออกมา ออกมาหากิน ตามทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละเนาะ นี่ตั๊กแตนก็มีพี่น้องนี่ บ่ตั๊กแตนตั๊กแตนยงโย่ ของโฟกัสบ่ นี่ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็เอาตั๊กแตนก็แซ่บพี่น้องไปคั่วกิน หากินตามธรรมชาติท้องไร่ท้องนาพี่น้อง เมื่อกี้เห็นมันเข้านี่ใช่ละ โอ้คุบเป็นคุบ ได้แล้วนี่โอ้มือไวขนาดนางเพิ่น ตอนนี้คนกำลังเริ่มมาเนาะ ตอนนี้ประชาชนกำลังเริ่มมา การที่รีดเริ่มไหลมาไหลมาหลายแล้วผู้ เห็นไหมท่านผู้ชม แสงไฟหิมๆอยู่พูดเห็นปะ โอ้แสงไฟอยู่ ตอนนี้เขากำลังไหลมาแล้ว จิรีดไหลอะไร ข้าพเจ้าก็ได้แล้วท่านผู้ชมนี่ จีรีดเอ้า <laughs> ได้ได้ขามันโอ้ยลงหูซ้ำ <laughs> เหลียววับ <laughs> ได้ได้ขาเดียวขาเดียวก็เหี้ยซ้ำขาเดียวก็ โอ้ยมันบ่มาเนาะ นี่ไอ้ได้อีกแล้วนี่บาทนี้บ่พลาด นี่จิริตนี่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  อ๋อป้อนลงไปกรึบ นี่โอ้มือไวขนาด โอ้ โอ้มานี่โอ้นี่นี่ เจ้าตัวนี้มีสองตัว โอ้ยตัวที่สามอยู่แล้วจะไปก่อน นี่นี่ อึ๊บได้อีกแล้วมามามา นี่จิริตไอ้บ่พี่น้องนี่ จับเอาเลยนี่โอ้ยจิริตที่นายนี่ แสบแสบเลย ตำใส่กระเทียมใส่โคกเกลือเบงนัว อุ้ยแสบอะไรเลย คันบ่เชื่อมากินน้ำอ้ายก็ได้อ้ายเฮ็ดให้กินเด้ อ้ายเฮ็ดให้กินแล้วแสบอะไรเด้ น้องๆเอามาให้อ้ายป้อนแค่กระปุกนี่อ้ายได้ตัวนึงเลยน้องเอ้ย น้องเอามาให้อ้ายป้อนให้น้อง นี่ไอ้ตัวนึงนี่ตัวใหญ่นี่ อุ้ยแสบอะไร
บ่ว่าบ่เห็น
อู้มันลีอยู่ต่อเฟืองไงก็บ่เห็นเลย มันบังอยู่ดิน้องเอ้ย อุ้ยมือไวอะไรนี่น้องนี่คุบเอาคุบเอา สุดยอดเลย โอ้คุบอีกแล้วโอ้ยน้องนี่มือไวเลย คุบเอาคุบเอาเลยเต็มกระปุกกระเมื่อเพิ่นวะ โอ้ยมือไวเฮ้ยคุบเอาเลย ไอ้ก็คุบน้ำนี่ไอ้ก็ได้เลยน้องนี่ไอ้ก็ได้คือกัน ไอ้น้องก็ได้ไอ้ก็ได้ นี่ไอ้ก็ได้อีกนี่น้องได้ไอ้ก็ได้ โอ้ตัวนี้โอ้ตัวใหญ่ๆเลยน้องเลยโอ้ใหญ่เลยดำๆเลย น้องน้องถ่ายได้น้องเอ้ย น้องถ่ายเนี่ยได้แล้วน้องถ่ายเนี่ยน้องเอ้ย โอ้มันเดือนแจ้งพี่น้อง เดือนแจ้งอะลี สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมเนาะ มากัดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราเนี่ย เราก็สิกลับบ้านแล้วนี่ แต่หลายแล้วพอกินแล้ว อะไรเอาหลายมันก็สิหมดแล้วถ้าเอาหลายก็มันสิดับเพิ่นว่าซั่นเด้ พอกินแล้วกลับบ้านก่อน เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย